สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดกันยานกดเยอะๆนะคะ เมื่อเช้าที่ดิฉันขึ้นหัวข้อไว้ว่าจะร้ายมีเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการตีกันนัวแซ่บนัวจริงๆค่ะ แต่เป็นการตีกันเองนะคะ ไม่ใช่ตีกับข้าศึกแต่ตีเอง เราจะเห็นว่าวิบากกรรมของไอ้พวยกับไอ้เถิก คำสาบานยังจิกหัวได้ไม่ถึงที่สุดนะคะ มันยัง ทำลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่ะดิฉันไล่ตะเวนไปตาม ช่องฝั่งนู้นนะคะ ช่องไอ้ขาหมูเห็นไหมคะ ก็มีการจิกตีทะเลาะกัน ในส่วนของอุทัยก็วิพากษ์วิจารณ์คนที่ทะเลาะกันอยู่นะคะ น้องสาวอุทัยก็เช่นกัน อันนี้ของนิรนามก็พยายามจิกตีหนิงเน้นหนิงอยู่ตลอดเวลา ถัดมาก็เป็นของไอเตี้ยไอเตี้ยนี่ไม่ต้องห่วงค่ะ ใครเขาด่ากันที่ไหนไอ้นี่ต้องไปผสมลงด่าด้วย ถัดมาก็คือช่องนางมารร้ายนะคะ ก็เน้นหนิงเน้นเอเชีย เน้นหนิงเน้นเอเชียน้ำตาลเปรี้ยววนไปวนมาอยู่อย่างนี้ ป๋าช่างแม่งก็คือมีประเด็นตรงไหนไปตีกับเขาทุกรายเช่นกันค่ะ ค่ะดิฉันเอาหน้าช่องของช่องต่างๆมาให้ดูเพื่อเป็นการยืนยันว่า ตอนนี้คอนเทนต์ที่เขาเล่นอยู่เนี่ยเป็นคอนเทนต์ดราม่าทะเลาะเบาะแว้งกันเอง เจ้าคอนเทนต์ดราม่านี่นะคะ มันเริ่มมันเริ่มจริงๆจากไอ้ไหลเห็นไหมคะไอ้ไหลนี่เป็นตัวกาลีจริงๆ เข้าไปตรงไหนต้องมีการทะเลาะเบาะแว้ง มันเริ่มจากสองก๊กการแยกกันตอนแรกมีแค่สองก๊กนะคะ ก๊กแห่ไหลกับก๊กไม่เอาไอ้ไหล ก๊กไม่เอาไอ้ไหลเนี่ยสามสาวไม่เอาไหลก็จะมีปกรณ์น้ำตาลเปรี้ยวหนิงสามคนนี้ถูกโจมตีมาเรื่อยๆปกรณ์ ตอนนี้มีปัญหาส่วนตัวในเรื่องคดีความเก่า ต้องเงียบไป คือมีการทำลายล้างมีการประจานมีการฆ่าทีละคนสองคน น้ำตาลเปรี้ยวโดนข้อหาจะไปแย่งผัวเขาจะเปิดเผยคลิปลุง จะประจานลุงอะไรอย่างนี้ว่างั้นเถอะ ยังเหลือหนิงอยู่คนเดียวพอก้อมกล้อมแก้มแก้มยังก้อมก้อมแก้มแก้มไป แต่ก็ยังทุกคนก็ยังลุมด่าลุมประนามรุมว่า ว่าไปด่าลุงด่าป้าจะคือจะ ย้ายฝั่งจะนั่นจะนี่ จะเห็นว่าตอนแรกมันจะมีอยู่แค่สองกลุ่มนี้นะคะ แต่ตอนนี้มี อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเอเชียสยาม เอเชียสยามเนี่ยไม่รู้ว่าเข้ามาพูดเริ่มต้นมันเกิดจากอะไรขึ้น แต่ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกับป๋าช่างแม่งกัน มีการพูดถึงกัน อาจจะเริ่มจากเอเชียสยามเนี่ย มาพูดถึงเรื่องอะไรประเด็นคาใจอะไรบางอย่าง แล้วบังเอิญที่พระอาจารย์พลเข้าไปเจริญพร ทุกคนก็เลยมาพูดกันว่าเนี่ยเดี๋ยวทัวร์จะลงเดี๋ยวคือเพราะเรารู้กันอยู่ว่าพระตอนนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้อยู่ฝั่งไอ้ปวยมันก็เหมือนกับว่ามีคนอีกฝั่งหนึ่งเข้าไปทักทาย แล้วก็มีการพูดกันว่านี่ต้องออกไปอีกคนหนึ่งนี่อีกแน่ๆต้องออกไปอีกคนหนึ่งก็มีการเจาะกัน อย่างนี้ก็เลยเริ่มมีการด่ามีการว่ามีการประณามกัน ความรุนแรงมันก็มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะพอนงกับนกมาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วหนิงก็ไปวิพากษ์วิจารณ์นงกับนก ก็คือเขาวิพากษ์วิจารณ์นงกับนกเนี่ย แล้วก็อุทัยจะวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกับว่าทำไมตอนนี้ตีกันเอง ตอนนี้ตีกันเองเพราะอะไรอะไรยังไงทำไมคนพวกนี้ไม่นึกถึงลุงไม่ลดลาวาศอกไม่ไม่สงบอะไรไว้บ้าง ผลกระทบมันเกิดกับชัยพล ดิฉันอยากชี้อย่างนี้นะคะ ในตอนต้นที่ปิดวาจาที่เกิดเรื่องอนุชิตหยดเดียวเนี่ย ยูทูบเบอร์ที่ต้องออกไปคือยูทูบเบอร์ รอบใน ออกไปหลายช่อง ไม่มีคอนเทนต์ออกไปหลายช่องรอบในถูกไล่ออกมา ทีนี้ มันไม่หยุดอยู่แค่รอบใน ตอนนี้รอบนอกเริ่มออกไปกันแล้ว เพราะว่าทะเลาะกันเองด่ากันเองดราม่ากันเอง เหมือนกับว่าไม่มีคอนเทนต์อะไร คนพวกนี้ไม่ได้มองคนรอบนอกป๋าช่างแม่งเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมเป็นแม่ทัพเพราะตัวเองเป็นคนเปย์ทุกอย่าง เป็นแม่ทัพหาพรรคพวก นั่นคือป๋าช่างแม่งไม่ได้สนใจเลยว่า ถ้าคนรอบนอกออก คนรอบในออกไม่เกี่ยวกับช่างแม่ง แต่คนรอบนอกที่จะออกไปเนี่ย เกี่ยวกับช่างแม่งทั้งนั้นเพราะด่ากับช่างแม่ง คือช่างแม่งไม่ได้มองเลยว่า สมมุตินะคะ ถ้าหนิงน้ำตาลเปรี้ยวประกรณ์ รับสภาพตรงนี้ไม่ได้ แล้วก็เลยคิดว่าถ้าฉันยังเชียร์ฝั่งลุงอยู่ยังอยู่กับลุงฉันก็โดนพวกนี้ด่าประจำเอามากระทบกระเทือนเพราะฉะนั้นฉันถอยออกมาดีกว่า ฉันไม่ด่าลุงแต่ฉันไม่อวยลุงฉันมาอยู่ตรงกลางฉัน ทำชีวิตของฉันไป ป๋าช่างแม่งไม่ได้มองเลยว่าคนพวกเนี้ย ถึง เอฟ ซี ที่เชียร์เขาจะเป็น เอฟ ซี ที่เชียร์ไอ้พวยด้วย แต่ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันกับสุเทพ คือมีบางคนที่เป็น เอฟ ซี สุเทพ แล้วเห็นการกระทำที่มองว่า คนฝั่งพอตอ กระทำตัว ไม่ดีกับสุเทพทำเกินไป ก็จะมี เอฟ ซี บางส่วนถอนออกมาอยู่กับยูทูบเบอร์ที่เขาฟังอยู่ประจำ ต้องยอมรับว่าสุเทพก็เอาคนออกมาได้ระดับหนึ่ง ถ้าประกรณ์หนิงน้ำตาลเปรี้ยวออกมายืนกลางบ้าง เหมือนที่พวกคุณชอบพูดกันเหมือนที่อีดอกกระทือชอบพูด ว่ากูยืนอยู่ตรงกลางแต่อีดอกกระทือ เอาอยู่ เอา เอฟ ซี ใครไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องอีดอกกระทือเนี่ยเป็น เอฟ ซี ที่ซื้อมาทั้งนั้นเขาซื้อช่องมาค่ะไอ้ที่ได้แสนสับอะไรเนี่ยเขาซื้อช่องมา จากการที่มีช่องคนอื่นทำ หมอลำมาก่อนทำนู่นทำนี่มาก่อน แล้วก็ได้สับพวกนี้เยอะเขาก็ไปซื้อช่องมา เรื่องนี้อีก้อยบอกนะคะ ว่าอีดอกกระทือเนี่ยไม่มีปัญญาสร้างช่องเองหรอก แต่ซื้อที่เขา มีคนเยอะๆอยู่แล้ว เรื่อง ส้มรักพ่อเรื่องอะไรพวกนี้เรื่องหมอลำไอ้นี่ก็จะเอาเงินไปซื้อมา แต่หนิงเนี่ย น่าจะมีคนตอนนี้เราก็เห็นอยู่นะคะ หลายคนที่เคยเชียร์อย่างโกโก้มิวหรืออะไรเงี้ยที่เชียร์ไอ้พวยสุดลิ่มที่ประตูตอนนี้เริ่ม เริ่มไม่เชียร์แล้วเริ่มมาเชียร์หนิงเริ่มเห็นว่าหนิงถูกรังแกหนิงถูกลุมลุงป้ากลายเป็นคนรังแกหนิงปล่อยให้คนรังแกหนิงแทนที่จะห้ามศึกบ้างกลับกลายเป็นตัวชี้เป้าเล่นมาเลยอีหนิง น้ำตาลเปรี้ยวก็โดน ประกรณ์ตอนนี้ประกรณ์ไม่โดนอะไรมากเท่าไหร่ ในส่วนของเรื่องด่ากันทั่วไปนะคะ แต่พอประกรณ์เจอเรื่องคดีเนี่ย ซึ่งเรื่องคดีเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่ามีใบสั่งให้ไปค้นประวัติมาให้ได้เขาน่าจะต้องมีประวัติอะไรอย่างนี้แล้วก็เจอจนได้ มีใบสั่งมาตรงนี้นะคะ ทีนี้ใครล่ะเป็นคนสั่ง นางมาร้ายพูดทำนองว่านางมาร้ายกับ เออช่างแม่งเป็นคนสั่งเดี๋ยวจะต้องจ่ายเงินให้ใหม่ชาละวัน อันนี้เขาพูดอะไรทำนองนั้นแต่จะชัดเจนแค่ไหนเป็นจริงหรือไม่เป็นอีกอย่างหนึ่งนางมาร้ายก็ชอบพูดจาโกหกยกหางตัวเองอยู่ไม่เบาเหมือนกันค่ะ อาจจะอวดเหมือนกับที่เคยบอกว่าไอ้แต่เป็นลูกน้องกูกูเป็นเจ้านายซึ่งเป็นคำพูดที่ยกหางตัวเองขึ้นมาเล่นๆเท่านั้นเอง แต่ตรงนี้แหละค่ะ ถ้าหนิงประกรณ์ประกรณ์เนี่ยพอมีปัญหา ไม่มีคำน้ำใจจากไอ้พัวอีเถิกสักคำหนึ่ง เขาไม่จำเป็นต้องเชื่อว่าประกรณ์ทำผิดหรือไม่ได้ทำผิดต้องพูดตรงนั้นแค่ว่าเป็นกำลังใจให้ต่อสู้ไปตามกระบวนการขั้นตอนก็แล้วกัน อะไรแบบนี้จะทำให้ประกรณ์มีใจ มีกำลังใจฮึกเหิมมากขึ้นแต่การไม่ให้กำลังใจประกรณ์เหมือนกับการไปให้กำลังใจช่างแม่งว่าเล่นแม่งเลย เล่นมันหนักๆเพราะฉะนั้นถ้าสามคนนี้ ต้องถอยจริงๆเพราะโดนรุมโดนรุมเยอะมากมีหลายคนเริ่มมองว่าเฮ้ยทำไมรุมกันอย่างนั้นวะก็พวกเดียวกันมาก่อนไม่ใช่เหรอมันอะไรกันนักกันหนา คนก็เริ่ม ก็จะมี เอฟ ซี ที่สงสารนะคะว่าเฮ้ยทำไมโดนลุมขนาดนี้เขาช่วยลุงช่วยป้ามาตั้งเยอะโดนลุมลุงป้าไม่อะไรเลยเหรอ โดยเฉพาะไอ้เตี้ยมาอวดว่าผมคุยไลน์กับลุงป้า ลุงใช้ไลน์ป้ามาคุยกับผม ฝากฝังให้ผมดูแลป้านั่นก็คือการฝากฝังให้ผมดูแลป้า อีป้ามีปัญหากับใครคะมีปัญหากับอีหนิงน้ำตาลเปรี้ยว เพราะฉะนั้นถ้าจะดูแลป้าต้องจัดการใครคะจัดการอีหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยว นี่คือไฟเขียวทางอ้อมค่ะ ที่ไอ้พวยมันทำแล้วทุกคนเข้าใจ ให้ฝากดูแลป้าด้วยนะก็คือฝากด่าอีหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวเอาให้มันจมธรณีไปเลย นั่นแหละค่ะ จะมีคน ออกมาจาก ถ้าหนิงน้ำตาลเปรี้ยวประกรณ์บอกผมไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยเหลือเกิน หนูไม่ไหวแล้วหนูขอยืนตรงกลางนะ ยืนตรงนี้แหละอยู่เมาะๆแม่ๆไปแล้วกัน มันจะมีคนที่เป็น เอฟ ซี เคยเป็น เอฟ ซี พอตอ แต่ด้วยความเห็นใจ สามคนนี้เขาก็จะออกตามมาด้วยก็คือ เริ่มมองไอ้ผัวอีกแบบหนึ่งเริ่มมองไอ้ผัวว่าเฮ้ยเขาเป็นคนดีจริงเหรอถ้าเขาเป็นคนดีทำไมเขาทำกับคนที่รักเขาช่วยเขาแบบนี้ล่ะ เห็นไหมคะ ช่างแม่งเวลาก่อศึกอะไรไม่คิดหรอกว่าถ้าคนพวกนี้รับไม่ได้แล้วถอยออกมาเขาไม่ได้ถอยออกมามือเปล่าเขาเอา เอฟ ซี ไอ้พวยมาด้วย เขาเอาใจของ เอฟ ซี ไอ้พวยมาด้วยค่ะ ว่าไอ้พวยเขาจะต้องคิดว่ามันเป็นคนดีแน่เลยวะ ทำไมมันเป็นคนดีมันถึงคบอยู่กับคนอย่างไอ้เตี้ยได้ไอ้เตี้ยที่ประกาศตัวว่าเคยเป็นแมงดาส่งผู้หญิงไปขายตัวเมืองนอก คบอยู่ได้ยังไง ใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะ นั่นก็คือช่างแม่งกูอยากเด่นกูอยากดังตอนนี้กูเป็นจอมทัพและทุกครั้งที่กูเปิดคลิปกูจะต้องเอาคลิปที่พี่ไอ้พวยพูดถึงกู ให้เห็นว่ากูสำคัญ และตอนนี้เอเชียสยามก็กำลังโดนแบบเดียวกันกับสามคนนั้น กลายเป็นเนรคุณกลายเป็นนั่นเป็นนี่ ทีนี้ความตรงของเอเชียสยามและการถูกรุมจะมี เอฟ ซี บางส่วนที่เห็นใจโดยเฉพาะโดยเฉพาะ เอฟ ซี อีกฝั่งหนึ่งที่เห็นว่าเฮ้ย อะไรกันวะต้องไปด่าเขาถึงขนาดนั้นเลยเหรอก็อาจจะไปให้กำลังใจอย่างดิฉันว่าทำไมคุณต้องไปหยาบคายจ้วงจับกับเขาอย่างนั้นล่ะไอ้เตี้ยดิฉันยังทำคลิปให้กำลังใจทีนี้พอทำคลิปให้กำลังใจปุ๊บมันก็จะแบบเดียวกันกับพระอาจารย์พาทัวร์ไปลงเอเชียสยามพระพารวยทัวร์ว่างั้นเถอะค่ะ หรือพระพาซวยเพราะว่าพระอาจารย์แค่ไปเจริญพร แล้วก็ไปฟังเท่านั้นเองเอเชียสยามก็โดนมองว่าจะย้ายฝั่งจะทรยศ จะด่าลุงด่าป้ามันก็เลยเป็นเรื่องราวใหญ่โตมา แต่คนพวกนี้เขาเลี้ยงคอนเทนต์ค่ะ พอได้ด่าไปเรื่อยๆทุกคนมีคอนเทนต์นงนกก็มี อุทัยพูดมากี่คลิปและกี่ไลฟ์แล้วคะไอ้เรื่องแบบเนี้ยนงกับนกเนี่ยหายหายไปนานตอนนี้โอ้โหขึ้นมาบึ้ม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 ไอ้ขาหมูก็ได้ออกมาสั่งสอนหนิงว่าไม่ควรจะไปโต้ตอบอะไรกับนงกับนกนงกับนกก็เขาก็แค่วิพากษ์วิจารณ์ก็ปล่อยให้เขาวิจารณ์ซะหน่อยให้เกียรติเขาบ้างเอาเฮ้ยก็ในเมื่อ ไอ้นงกับอี ไม่ใช่ไอ้นงสิอีนงกับไอ้นก มันไปยุ่งกับเขาอะเขาก็มีสิทธิ์สิทำไมต้องไปห้ามไอ้หนิงว่าต้องยกไว้นะก็เป็นทนาย เอ้าอีหนิงมันก็คน ถ้าวิจารณ์มามันก็วิจารณ์กลับด่ากลับได้เหมือนกันค่ะ ที่คุณยังไม่มองเลยว่าอีหนิงก็พวกเดียวกันอีหนิงก็ทำงานรับใช้เอาปากรับใช้ไอ้ผัวอีเถิดมาตั้งเท่าไหร่ทำไมไม่ยกให้มันบ้างทำไมไม่หยุดให้มันบ้าง ยังพยายามจะด่ามันต่อทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยนะคะมันไม่มีทางหยุดเพราะมันเป็นคอนเทนต์ แต่โดยพวกนี้ไม่มองเลยว่าคอนเทนต์ที่พวกมันได้ทำลายไอ้พวยอย่างไรก็คือทำลายไอ้พวยว่า คนรอบในก็หนีหาย แต่กรรมยังตามสนองคนรอบนอกก็ด่ากันนัวกัดกันนัวเป็นหมากัดกันนัว เดี๋ยวมันจะต้องมีสักรายหนึ่ง ที่ยอมเผยอะไรมาตรงๆว่าไอ้พวยมันเคยขออะไรมันเคยอะไรยังไง อย่างที่บอกเนี่ยนะคะสุเทพเนี่ยถ้าสุเทพ จะมีสักไลฟ์หนึ่งที่ไม่ได้ด่าใครแต่แค่นั่งเล่าเรื่องราวว่าในนาดงดอกนั้นน่ะ จริงๆความเป็นอยู่มันเป็นอย่างไรจะน่าสนใจมากนะคะเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องไปนั่งด่าไอ้พวยนะแต่ทุกคนอยากรู้ว่ามันจริงหรือที่เขาอยู่กันไม่เสียค่าเช่าเสียค่าเช่าไหมเขาไปอยู่ตรงนั้นเขาต้องรู้ค่ะ เอาความจริงตรงนี้มาพูด น่าจะให้ประโยชน์ในการที่จะ เบิก เนตรเบิกใจ เอฟ ซี พอตอให้เห็นว่า ไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ยมันดีจริงหรือ คนที่เขาโดนกระทำโดนรุมตรงเนี้ยอาจจะได้ใจจาก เอฟ ซี มากขึ้นเมื่อแน่ชัดว่าไอ้พวยกับอีเถิกไม่ใช่คนมีน้ำใจกับใครเลยเอาเปรียบคนอื่นมาตลอด ในกรณีอย่างนี้เห็นไหมคะเราเห็นสัญญาณกันชัดเจนไปฝากเมียไว้กับไอ้เตี้ยจะให้มันเป็นผัวน้อยหรือยังไงล่ะพวกมึงติดคุก การฝากนี่คืออะไร ให้ด่าหนิงกับด่าน้ำตาลเปรี้ยวหนักๆเพราะว่าเมียไม่ชอบ มีการเหมือนกับการเรียกเอ่อคุณแตนเนี่ยเป็นการเรียกแบบ กระแทกแดกดันอะไรทำนองเนี้ย ก็คือมองว่าหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวจะแข็งเมืองตอนนี้ก็คือเอเชียจะแข็งเมืองแต่ดิฉันมองว่าเอเชียเขาแข็งเมืองจริงๆนะเขาออกคือเขา ชื่อชามานานและเขาออกห่างมานานแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าครั้งนี้เขาออกมามีประเด็นเนี่ยต้นเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ แต่ตอนนี้เราจะเห็นว่าทุกช่องจะต้องด่าเอเชียสยาม ด่าหนิง ด่าน้ำตาลเปรี้ยว แล้วก็ด่าปกรณ์ แต่ถ้าสามคน สามสี่คนนี้อยู่ไม่ได้เขาจะต้องถอยออกมา แต่ถามว่าถ้าเขาถอยออกมาแล้ว จะสามารถเอาไอ้ไหลเข้าไปทดแทนได้ไหม ดิฉันบอกเลยว่า ถ้าคุณรู้และเข้าใจว่าดราม่าครั้งเนี้ยที่ทำให้คนรอบนอกต้องกระเด็นออกไปจากไอ้พวยด้วยเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่มีฝีมือด้วยนะ ต้องออกไปจากไอ้พวย เป็นเพราะพวกคุณจะเอาไอ้ตัวกาลีเข้านา ดังนั้นไอ้พวยกับอีเถิกมันเห็นอยู่ค่ะว่าปัญหามันเริ่มต้นเกิดจากใคร เขาไม่มีทางรับไอ้ตัวกาลีเข้านา แต่บอกเลยนะคะว่า รับไอ้ไหลหรือไม่รับไอ้ไหล นานั้นก็พินาศแน่นอนค่ะ แววมันออก
ส่วนหนึ่งของการทะเลาะเบาะแว้งกันครั้งนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็สร้างคอนเทนต์ดราม่ากันต่อเนื่อง จุดหนึ่งก็คือนอกจากจะได้ยอดคอนเทนต์ได้วิวได้คือเงินผลประโยชน์ ผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้มันทุกอย่างมันซบเซา เรื่องราวที่จะพูดจะไปทะเลาะกันอีกฝ่ายหนึ่งเพราะคดีมันหยุดอยู่ตรงนี้ การวิเคราะห์แนวทางวิเคราะห์มันมีไม่มาก ดังนั้นการจะเพิ่มยอดวิวยอดซับ มันเป็นการเหมือนกับเป็นการขโมย เอฟ ซี นะคะ ถ้าสามารถจะทำลายไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนได้นะคะ ก็เหมือนกับว่าจะได้ใจ เอฟ ซี สำหรับคนที่ไม่ชอบหน้าเอเชีย เอฟ ซี บางคน สมมตินะ เอฟ ซี พอตอบางคนที่มองว่าเอเชียสยามเนี่ยเนรคุณทรยศ ถ้าใครสามารถจะด่าเอเชียสยามและทำให้ลบหลู่คือยังไงล่ะ ลุ่งลิ่งไปได้เนี่ย เอฟ ซี ก็จะมาตามคนคนนั้น ไอ้คนนั้นก็จะได้ใจได้ยอดเพิ่ม มีผลประโยชน์เพิ่ม ดังนั้นคอนเทนต์ดราม่าที่เขาด่ากันเองเนี่ย มันเกิดมาจากผลประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ